มินิวปอแต่บิ๊กคอนเน็กชั่นอุ๊งอิ๊งตื่นเต้นเข้าเรียนวันแรก อุ๊งอิ๊งตื่นเต้นเรียนมินิวปอวันแรกกักเป็นประธานรุ่นขอดูเรื่องเวลาบอกงานพรรคก็สำคัญด้านผอ.สปท.ยกนักศึกษาวแหวนปปลาออ่างบอรุ่นหนึ่งมาตรฐานสูงความหวังประเทศ เมื่อเวลา 8:45 น.วันที่ 22 มีนาคมที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยร่วมพิธีปฐมนิเทศหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตว่าแหวนปปลาออ่างบอรุ่นที่ 1 หรือมินิวปอ โดยนางสาวแพทองธารให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้มาเรียนก็รู้สึกดีตื่นเต้นที่ได้กลับมาเป็นนักเรียนอีกครั้งก็สมัครมาสักพักแล้วรอวันเปิดเรียนก็เลยตื่นเต้นนิดนึงเพราะมาเจอหลายท่านแต่ที่ตื่นเต้นกว่าคือเจอนักข่าวเยอะมาก เมื่อถามว่าทำไมถึงตัดสินใจเรียนหลักสูตรนี้นางสาวแพทองธารกล่าวว่าจริงๆเรื่องวปอมีมานานแล้วพอเปิดเป็นวปอรุ่นเด็กลงมาอายุเข้าเกณฑ์เลยรู้สึกว่าถ้ามาเรียนก็จะได้รู้ในสิ่งที่เรายังไม่ทราบอีกเยอะและคิดว่าการที่จะได้เข้ามาเรียนตรงนี้น่าจะมีประโยชน์ในเส้นทางการเมืองแน่นอน เมื่อถามว่าจุดหมายปลายทางของหลักสูตรนี้คืออยากทราบทัศนคติของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพมองว่าควรเป็นอย่างไรในอนาคตนางสาวแพทองธารระบุว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนไปหลายๆอย่างไม่ใช่แค่กองทัพอย่างเดียวก็ต้องมีการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันเพื่อจะให้บ้านเมืองสงบสุขเราต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามตั้งแต่เรื่องเล็กไปถึงเรื่องใหญ่แต่เรื่องที่เป็นของระดับประเทศเราก็คุยกันในสภาที่มีสสเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเข้ามาคุยร่วมกันก็จะเป็นสิ่งที่ชัดเจนและมีตัวแทนของประชาชนได้มากที่สุด เมื่อถามว่าจะเป็นประธานรุ่นด้วยหรือไม่นางสาวแพทองธารถึงกับอุทานว่าโอ้ยเดี๋ยวก่อนยังเจอไม่ครบเลยค่ะจะเป็นประธานรุ่นไม่ได้แต่คิดว่าต้องดูเรื่องเวลาเรียนด้วยเพราะเปลี่ยนมาเรียนเป็นวันจันทร์กับวันอังคารซึ่งตนมีประชุมสสที่พรรคในวันอังคารซึ่งก็ต้องดูเวลานิดนึงเพราะงานที่พรรคก็สำคัญมาก เมื่อถามว่าตอนที่มาสอบสัมภาษณ์เป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรนางสาวแพทองธารกล่าวว่าสัมภาษณ์เรื่องมาเรียนว่าจะมีการหา connection หรือไม่ตนก็ตอบไปตรงๆว่าการที่คนมาเรียนไม่ใช่แค่คอร์สนี้แต่ในทุกคอร์สทุกคนอยากได้ connection ถือเป็นเรื่องปกติโรงเรียนก็จะได้มาระดับหนึ่งมหาวิทยาลัยก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งไปเรียนเมืองนอกก็ได้อีกกลุ่มหนึ่งอย่างเพื่อนต่างชาติที่ตนก็ยังมีอยู่เลยแล้วการกลับมาก็เป็นช่วงอายุที่เปลี่ยนไป ดังนั้นการที่คุณจะหา connection หรือไปหาเพื่อนกลุ่มใหม่ๆสังคมใหม่ๆก็ถือเป็นเรื่องที่ดีทำให้เราได้เปิดกว้างเรียนรู้จากคนหลายคน เมื่อถามว่าการมาหา connection ในครั้งนี้หรือหลักสูตรดังกล่าวจะถูกโจมตีว่าทำเพื่อส่วนตัวหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าตนว่าทุกคอร์สทุกคนก็มาเรียนเพื่อประโยชน์ของตัวเองและประโยชน์เพื่อใดๆของคนที่เรารักและแคร์ทุกคนก็เป็นอย่างนั้นและไม่ใช่เรื่องน่าแปลกว่ามาแล้วจะได้ผลประโยชน์ยังไม่ได้ไปโกงกินใครเรามาแล้วได้ประโยชน์ก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเรามาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเลยจากการะที่มาแล้วจะมาทำไมเพราะฉะนั้นมาก็ต้องได้ประโยชน์และไม่เป็นไรและหวังว่าคอร์สนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์จากอะไรก็ตามใน ที่เรียน จากนั้นพลอากาศเอกภูมิใจเลขสุนทรากรพบสถาบันวิชาการป้องกันประเทศสปท.กล่าวต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตว่าแหวนปอปลาออ่างบอรุ่นที่1ว่าถือเป็นหลักสูตรรุ่นที่1ซึ่งมีที่มาที่ไปนานพอสมควรเพราะก่อนหน้านั้นเกือบจะสำเร็จแต่ต้องล้มเลิกไป ซึ่งวันนี้แม้ตนจะเป็นผบ.สปท.แต่ขอเป็นอาจารย์กับศิษย์สำหรับการปฐมนิเทศวันนี้เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าในช่วงเวลาที่อยู่กัน6เดือนเราจะทำอะไรและจะได้อะไรกันพวกเราคือความคาดหวังและสังคมมองดูทุกท่านในกระบวนการที่ได้คัดเลือกเข้ามาต้องถือว่าพวกเรามีมาตรฐานสูงมากของประเทศขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคน